สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับปฐมแทรกเตอร์กำแพงเพชรนะครับ ก็มา รีวิวนะครับ ปิดการขายอีกหนึ่งคันนะครับ ลูกค้า เป็นคูโบต้า L3008 นะครับ ตัวนี้ เป็นรถไร่นะครับ ลูกค้าได้มาชมนะครับ แล้วก็ได้มาจำไว้วันนี้ก็เลิกดีนะครับ ได้ เวลาจัดส่งกันนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น3008นะครับ ตัวนี้รถสดมากนะครับ รถสดๆเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะนี่ ลูกค้าไปทำสวนนะครับ ลูกค้า นี่ฮะเอาไปทำสวนนะครับ มาพร้อมกับชุดใบมีดด้านหน้าคานบนนะครับ แล้วก็เป็นผาน6x22ของตาช้างเลยนะครับ ตัวนี้ใบเต็มๆสีเดิมๆนะครับใบ นี่ครับลูกค้าสวยมากนะครับ ระบบไฟหลังชุดหลังหมดใหม่หมดเลยนะครับ ของเครื่องมือสปอตไลท์ ข้างบนครบนะครับ ตัวนี้ นี่ฮะ ยางเต็มสี่เส้นเลยครับท่อนคลัตช์ไม่ได้ตัดนะครับนี่ ฮะดูง่ายๆเลยนะครับนี่ ครับสีสันสวยงามนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นสีผมเก็บสีให้นะครับเบาะหุ้มใหม่ให้นะครับ ส่วนสีฝากระโปรงก็เป็นสีเดิมนะครับ สีเดิมสนิทเลยนะครับ ตัวนี้ จะส่งที่ จังหวัดพิจิตรนะครับ ตัวนี้นะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับ นี่ฮะสวยๆเลยนะครับ เครื่องอะไรแห้งสนิทเลยนะครับเสียงสีเดิมนะครับ สีเดิม สวยมากนะครับเนี่ยยางเต็มสี่เส้นนะครับ นี่ฮะชุดเป็นมีดหน้าค่ะทำสีให้นะครับ ลูกค้าสีล้อนะครับ เป็นรถไล่มานะครับอันนี้เป็นรถไล่มานะครับ ตัวนี้เป็นรถที่ไม่ได้ติดใบมีดด้านหน้ามาด้วยนะครับ ผมมาติดให้ทีหลัง การสึกหรอของเพลาหน้าก็จะไม่ค่อยมีนะครับ ตัวนี้ นะครับนี่ฮะสวยๆนะครับ สวยมากนี่ฮะ สีเทาๆเดิมๆเลยนะครับนี่ ท่อนคลัตช์นะครับนี่ ฮะลูกค้าเอาไปทำสวนก็ เหมาะกับงานนะครับ ตัวนี้3008นะครับ3008เหมาะกับงานนะครับ ลูกค้า รับรถวันนี้นะครับ ตอนเช้าก่อน9โมงนะครับ วันนี้เราไปส่งเองนะครับ ที่พิจิตรนะครับ วันนี้รถร้านเราไปส่งเองนะครับ เราก็มีอีกหลายคันนะครับ ลูกค้าที่กำลังเตรียมที่จะออกนะครับนี่ กำลังเตรียมจะออกอีกหลายคันนะครับยังไงก็ กดติดตามไว้หน่อยนะครับ ลูกค้าเพราะว่า เดี๋ยวมีสินค้ามาเรื่อยๆนะครับลูกค้ามาเรื่อยๆ แล้วก็ ที่จะสามารถที่จะเลือกซื้อเลือกชมได้นะครับยังไงก็สอบถามได้ก่อนนะครับ ที่เบอร์นี้นะครับ094นะครับ394 5978นะครับ094 394 5978ปฐมแทรกเตอร์กำแพงเพชรนะครับ ก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับตัวนี้ชั่วโมงเทมาด้วยนะครับ ที่1,700เองนะครับ ตัวนี้1,700นะฮะ เดิมๆเลยนะครับนี่น็อตตัวนี้ยังไม่เคยถอดเลยนะครับยางแมงมุมติดเลยนะครับ กลับมาที่1,700นะครับ นี่ฮะสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ สีเทาเดิมเลยนะครับ นี่ฮะ คือพักหลังกันนะครับพักหลัง ลูกค้าไปใช้งานก็ สวยสวยเลยนะครับ ตัวนี้นานเลยนะครับนี่ นะฮะสีสันนะครับ โซ่ข้างเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ นี่ครับ ก็กล้าจี้จุดให้ลูกค้าชมเลยนะครับ เพราะว่าถ้ารถสวยนี่ไม่ต้องกลัวนะครับ ร้านเรารถสวยผมไม่ต้องกลัวนะครับ เนี่ยไม่ต้องกลัวจะย้อมแมวนะครับ จี้จุดให้ลูกค้าดูเลยทุกจุดเลยนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวลองขึ้นฟังเสียงขึ้นรถกันครับ
สาม